สวัสดีครับ สวัสดีท่านสทครับผม
ครับ ครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ไร่ข้าวโพดของท่านสทประพันธ์นะครับผมอ่าอำเภอแม่แตงตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงนะครับท่านสทครับ มาดูผลลัพธ์การใช้ N คีเลตและ K คีเลตกับไร่ข้าวโพดนะครับผมท่านสทวันนี้ข้าวโพดได้กี่วันแล้วครับ วันที่เก็บเกี่ยวผลผลิต
ได้ประมาณสักเก้าสิบกว่าวันครับ
เก้าสิบ กว่าวันนะครับผมท่านสทใช้ N คีเลตกับ K คีเลตสองตัวนี้นะครับ
ครับ
อ่าตัวนี้ท่านสทฉีดพ่นมากี่ครั้ง
อันนี้พ่นมาประมาณสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
ครับ
เก้าสิบ วันนะครับผม และตัวนี้ท่านสทเริ่มพ่นฉีดพ่นเมื่อไหร่
เริ่มพ่นตอนออกหัว
ตอนมันขึ้นผลมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ครับครับ
อ่าตอนมันตั้งท้องนะครับ
ครับ
อันนี้พ่นได้พ่นกี่ครั้งครับ
สี่ครั้งเหมือนกัน
สี่ครั้งอ่าแสดงว่าประมาณสิบวันครั้ง
ครับ
ประมาณนะครับผม ทีนี้ผลลัพธ์ครับท่านสทโชว์ข้าวโพดหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ บอกหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็หันว่ามันมันงามดีครับ
มันงามดี
มันเขียวมันหัวใหญ่ด้วย
น้ำหนักดีมากนะครับผม อันนี้คือการใช้ทางใบนะครับพี่ๆ N คีเลตและ K คีเลตของเรานะครับผมสำหรับไร่ข้าวโพดนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยนะครับผมอ่าท่านสทคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่สำหรับการใช้สองตัวนี้
ครับ แปดคะแนนถึงเก้าคะแนนนะครับ
แปดถึงเก้าคะแนน
ครับ
น้ำหนักขนาดนี้นะครับแปดถึงเก้าคะแนนการใช้ N คีเลตพี่ๆใช้ทางใบใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยในการบำรุงนะครับผมไม่ต้องซื้อรวมหลายๆอย่างที่สำคัญผลลัพธ์อย่างที่เห็นนะครับผมข้าวโพดฝักใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านสทที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมขอบคุณครับท่านสทครับผม
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ แปลงข้าวโพดที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่ๆใช้ N คีเลตและ K คีเลตนะครับผมตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆอ่าสิบวันครั้งสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรอย่างอื่นไม่ต้องทางใบใช้ตัวนี้ตัวเดียวตั้งแต่ข้าวโพดเล็กๆมานะครับผมไปจนถึงข้าวโพดตั้งท้องอ่าพอเขาตั้งท้องแล้วจะขึ้นฝักแล้วเนี่ยอันนี้ K คีเลตสร้างแป้งสร้างน้ำตาลน้ำหนักดีนะครับผมอย่างนี้นะครับอ่าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือสวนข้าวโพดของท่านสทประพันธ์นะครับผมอ่าไอ้ข้าวโพดหวานตอนนี้เก้าสิบวันแล้วแล้วก็เป็นวันที่เก็บเกี่ยวผลผลิตของเขานะครับผมอย่างสวยอ่ะพี่ๆคืออย่างหนักแบบตึกๆเลยฮะเนี่ยเออและเนื้อในนี่แบบแน่นๆเลยนะครับผมอ่าให้พี่ดูเลยนะ เอากันสดๆเลยนะครับผม ดูนะครับ นี่ครับอวดเลยครับผม จะมาให้มันหนักได้ยังไงเอ่อเม็ดแน่นๆอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะเออเนี่ยใช้ N คีเลตสีเขียวขวดสีเขียวฉลากสีเขียวนี่นะครับแล้วก็ K คีเลตสีม่วงอ่ะพี่ๆอ่าเนี่ยผลลัพธ์การใช้ผลลัพธ์ชัดประหยัดชัวร์สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรทางใบไม่ต้องเอาอย่างอื่นแล้วตัวเดียวครบจบข่าวอันนี้ตั้งแต่ข้าวโพดเล็กๆไปจนถึงเขาตั้งท้องพอตั้งท้องเสร็จก็ใช้ตัวนี้มีสองตัวเท่านี้ทางใบนะผมผสมน้ำผสมยาฆ่าแมลงจับใบเท่านั้นเออ ส่วนพี่ๆที่จะใช้โดรนนะครับผมใช้โดรนก็เข้มข้นขึ้นมานะพี่ๆได้ทราบดีอยู่แล้วนะครับแล้วขวดลิตรเนี่ยถ้าปกติฉีดพ่นนะครับผมจะได้น้ำพันลิตรนะครับพี่ๆใช้โดรนอ่ะหนึ่งขวดลิตรนี้ได้น้ำห้าร้อยลิตรนะครับผมเท่ากันสองตัวนี้นะผมเก็บแล้วนะครับพี่ๆผลลัพธ์การใช้ N คีเลตและ K คีเลตสำหรับข้าวโพดวันนี้นะครับผมลุ้นสามสิบตันเออลุ้นสามสิบตัน โชว์เลยอย่างหนักนะครับผมเพราะชั่งกิโลขายนะครับไม่ได้ขายเป็นหัวนะครับ <laughs> อย่างหนักอ่ะ อ่า <laughs> ใช้สองตัวนี้ผลลัพธ์ชัดประหยัดชัวร์ ตอนนี้ข้าวโพดของท่านสทประพันธ์นะครับผมนำมาขึ้นรถแล้วนะครับพี่ๆที่ใช้ N คีเลตขวดสีเขียวและ K คีเลตขวดสีม่วงนะครับ ถ้าเต็มสองพ่วงนี่นะครับผมเนี่ยที่เห็นนี่นะครับผมทั้งแม่ทั้งลูกนี่นะครับ ประมาณสามสิบตันอ่าเดี๋ยวต้องไปชั่งอีกทีนะครับผมแต่ตอนเนี้ยพ่วงตัวแม่เนี่ยเต็มไปแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังเอาขึ้นตัวลูกอยู่นะครับ ข้าวโพด N คีเลตและ K คีเลตอ่าฝักใหญ่ๆน้ำหนักดีนะครับผมอ่าอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจ N คีเลตขวดสีเขียวและ K คีเลตขวดสีม่วงนะครับผมทักได้เลยนะครับทางข้อความหรือใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าเบอร์โทรที่เห็นนะครับผมสำหรับ N คีเลตส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
แจ้งความคืบหน้าครับ วันนี้ได้ลงแปลงข้าวโพดของท่านสทประพันธ์นะครับ ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ผมลงไปดูว่าปริมาณข้าวโพดที่เขาหักได้เนาะในวันนี้ครับแปดไร่นะครับเขาหักข้าวโพดได้เท่าไหร่แปดไร่นะครับเขาได้ สามหมื่นสองพัน กิโล สามสิบสอง ตันนะครับ เฉลี่ยแล้วไร่ละ สี่พัน กิโลกรัมนะครับ ซึ่ง ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโซนนี้นะครับผมเช็คทั้งหมดแล้วนะครับ ปรากฏว่า ไม่เคยมีปรากฏการณ์การได้ สี่พัน กิโลต่อหนึ่งไร่ในข้าวโพดหวานมาก่อนนะครับ เฉลี่ยนะครับ ค่าสูงที่สุดที่เคยมีปรากฏในโซนของเมืองแกนี้ ก็คือหนึ่งไร่ได้ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย กิโล ตอนนี้ average คร่าวๆอยู่ที่ สองพัน กิโล เพราะฉะนั้นการใช้นาวา N สามรอบ นาวา K สองรอบ ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นที่น่าตกใจนะ ทุกคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ